สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะเรามาอัปเดตดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมกันค่ะช่วงครึ่งเดือนหลังช่วงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะและที่สำคัญมีเรื่องอะไรบ้างที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็จะเตือนให้ท่านนั้นได้รับทราบล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะก่อนอื่นเราก็มาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านไหวพริบและไอเดียดีค่ะท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มช่วงนี้งานจะให้โชคให้ลาภนะคะเป็นช่วงที่ผลงานโดดเด่นและสามารถคาดหวังได้ปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงค่ะมีปัญหาแต่ท่านจะสามารถแก้ไขได้ไวช่วงนี้งานของท่านจะเพิ่มมากขึ้นจะมีงานให้ท่านได้ทำอย่างต่อเนื่องแน่นอนต้องรับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกันด้วยบางท่านก็จะมีงานพิเศษเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบทำควบคู่กับงานประจำช่วงนี้นะคะคนจะไว้ใจท่านเพิ่มมากขึ้นหากงานของเขามีปัญหาเขามักจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆค่ะและช่วงนี้คนรอบข้างก็จะให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หากติดขัดมีปัญหาเอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็มักจะสำเร็จเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนจะได้ทำอะไรใหม่ๆหรือว่าได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่หรือบางท่านก็จะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ๆซึ่งเกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนจะไม่ค่อยมีเวลาว่างมากนะคะเรียกได้ว่ายุ่งตลอดทั้งวันทำงานไปวางแผนการทำงานไปช่วงนี้ท่านไอเดียดีนะคะหากท่านติดขัดมีปัญหาท่านมักจะแก้ไขกับปัญหาได้ด้วยตัวของท่านเองค่ะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้ความคิดและไอเดียช่วงนี้ความคิดลื่นไหลดีมากถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับท่านเลยทีเดียวนะคะท่านใดที่ทำมาค้าขายนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการขาย ท่านมักจะมีไอเดียใหม่ๆมากระตุ้นยอดขายหรือว่ามีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นเป็นระยะระยะช่วงนี้ท่านขายของเก่งค่ะมีโอกาสได้ออเดอร์พิเศษพิเศษหรือว่าบางจังหวะนะคะก็ลูกค้าช่วยเหลืออุดหนุนสินค้าของท่านทีละเยอะๆช่วงนี้คนจะเมตตาช่วยเหลือท่านดีนะคะชาวราศีเมถุนไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามท่านจะมีคนดีๆอยู่เคียงข้างเป็นช่วงที่ท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าได้ช่วยเหลือทำงานให้กับคนอื่นจะได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดมีดวงได้รับผิดชอบงานแทนคนอื่นด้วยนะคะและช่วงนี้นอกเหนือจากงานที่ท่านรับผิดชอบเป็นประจำแล้วท่านก็จะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาหลายครั้งโดนคนรอบข้างใช้ไว้วานให้ทำนั่นทำนี่บ่อยมากท่านใดที่ทำงานประจำท่านจะยุ่งและวุ่นวายพอสมควรค่ะงานเยอะขึ้นเวลาในการทำงานก็จะลดน้อยลงนะคะท่านใดที่ชอบทำงานช่วงนี้ท่านจะสนุกกับการทำงานพอสมควร จะได้ทำงานหลากหลายรูปแบบนะคะแต่ว่าสำหรับบางท่านก็มีแอบบ่นอยู่บ้างเพราะว่างานยุ่งทั้งวันแทบจะไม่มีเวลาหยุดพักกันเลยทีเดียวค่ะช่วงนี้บางท่านก็ต้องทำงานล่วงเวลาเป็นช่วงที่ท่านจะเหนื่อยนะคะและที่สำคัญเป็นช่วงที่ท่านจะได้ เป็นที่พึ่งของคนรอบข้างทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวท่านจะได้ล่วงรู้ความลับของใครบางคนในช่วงนี้เรียกว่าเป็นหมอรักษาใจเป็นผู้ช่วยแก้ไขงานเวลาที่คนอื่นทำงานผิดพลาดนั่นเองนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้น แก้ไขงานและแก้ไขกับปัญหาเก่งเหนื่อยมากหากจะทำอะไรก็ขอให้ท่านเร่งลงมือทำนะคะช่วงนี้ท่านเหนื่อยให้เร่งลงมือทำค่ะถ้า มีงานที่สำคัญสำคัญก็ให้ท่านรีบเคลียร์ให้เสร็จนะคะอดทนนิดนึงค่ะพอผ่านพ้นช่วงนี้ไปหลายสิ่งหลายอย่างจะค่อยๆดีขึ้น และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะงานของท่านนั้นจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้บางช่วงท่านแทบจะไม่มีเวลาหยุดพักช่วงนี้วาจายังคงโดดเด่นหากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเจรจาต่อรองเรื่องที่สำคัญสำคัญหรือจะขอความช่วยเหลือจากใครให้ท่านเร่งพูดคุยนะคะเพราะท่านจะทำสำเร็จนั่นเองค่ะหากมีอุปสรรคและปัญหาอย่าได้ถอดใจนะคะเพราะอะไรก็ตามหากท่านตั้งใจทำมักจะทำสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองค่ะช่วงนี้งานเหนื่อยและจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นยิ่งเหนื่อยยิ่งได้นะคะได้งานได้คำชมรายรับก็เพิ่มขึ้นมีโชคมีลาภจากการเดินทางค่ะเพราะว่าบางท่านเดินทางเพื่อติดต่องานติดต่อธุรกิจหรือว่าขายงานนะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะค่ะ เอาละมาที่การเงินของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษพิเศษนะคะ ชาวราศีเมถุนมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าเงินที่ท่านจะได้ในช่วงนี้หลักๆเลยนะคะ มักจะมาจากงาน มาจากความรู้ความสามารถและการลงมือทำของตัวท่านเองค่ะ ข้อดีหากขาดเงินก็จะมีเหตุให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support เรื่องการเงินนะคะ ปากมีเสน่ห์มีโอกาสได้เงินจากการเจรจาต่อรองหรือว่าขอความช่วยเหลือค่ะ ช่วงนี้เหมาะแก่การเจรจาพูดคุยผลประโยชน์ต่างๆที่ท่านควรจะได้มากๆนะคะ ช่วงนี้บางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง เช่นได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ ได้เงินพิเศษซึ่งเกิดจากการที่มีคนใช้ไว้วานให้ทำนั่นทำนี่ ได้ผลกำไรจากการค้าขายหรือว่าลงทุนระยะสั้น เงินบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้ค่ะ มีโอกาสได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำเอาไว้ การเงินหมุนได้คล่องขึ้นนะคะ ท่านจะสบายใจกว่าช่วงที่ผ่านมา จะไม่ค่อยเครียดเรื่องของการเงินมากนักค่ะเป็นช่วงที่อยากกินได้กิน อยากใช้ท่านก็จะได้ใช้ ที่ผ่านมานะคะ รายจ่ายของท่านเยอะ จะซื้ออะไรแต่ละครั้งต้องคิดก่อนเสมอ ช่วงนี้ท่านพอจะได้ซื้อหากเจอของที่อยากกิน หรือว่าเจอของถูกใจท่านก็มีโอกาสได้ซื้อมาค่ะ ช่วงนี้การเงินของท่านจะเป็นลักษณะเงินหมุนได้มาจ่ายไปนะคะ มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องใช้จ่ายเป็นระยะระยะค่ะ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้าน และบุคคลภายในบ้านจะมีมาเรื่อยๆ หมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่ จะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นด้วยนะคะ มีดวงหมดเงินไปกับการดูแล หรือว่ารักษาสุขภาพค่ะ จะมีรายจ่ายแบบแปลกๆเพิ่มเข้ามา ซึ่งไม่ใช่รายจ่ายที่ ซึ่งไม่ท่านรายไม่ใช่รายจ่ายที่ท่านจ่ายเป็นประจำ หมดเงินไปกับการพบปะออกงานสังคมด้วยนะคะ อยากไปไหนสุดท้ายแล้วท่านจะได้ไปแน่นอนค่ะ การเงินหากท่านกำลังเครียดและกำลังวิตกกังวลใจ สุดท้ายแล้วท่านจะรอดแน่นอนนะคะ ชาวราศีเมถุนนั้นบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ท่านจะได้สัมผัสกับคำว่าน่าเหลือเชื่อ จะแย่แต่ไม่แย่แน่นอนค่ะ ช่วงนี้เหนื่อยก่อนเสมอสำหรับทุกๆเรื่อง แต่ก็จะรอดทุกเรื่อง ท่านจะไม่เสียแรงเปล่า และจะไม่เหนื่อยฟรีอย่างแน่นอนนะคะ ถามว่าท่านสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ ช่วงนี้งดได้งดนะคะ หรืองดไม่ได้จริงๆก็ให้ท่านเสี่ยงให้น้อยๆค่ะ โดยเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงรายวัน ข้อดีการเงินของท่านมักจะมีทางแก้ทางออกเสมอนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องอยากจะขอเตือนให้ท่านระมัดระวังศัตรูในสายงานหรือว่าในงานที่ท่านทำ ระวังจะมีคนเลื่อนนัดผิดนัดกับท่าน โดยเฉพาะนัดเรื่องเงินเงินทองทอง ให้ท่านระมัดระวังให้ดีๆ อย่าไว้ใจคนมากในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้คนโสดหากท่านเปิดใจก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ หากท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วย ก็ขอให้ท่านนั้นเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาใหม่ในช่วงนี้ไว้ใจไม่ค่อยจะได้ หากไม่มีคนคุยอยู่แล้ว ก็อาจจะเป็นคนที่มีคู่ หรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วนั่นเองค่ะ เช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆนะคะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง โดยเฉพาะคนที่มาจากโลกโซเชียลออนไลน์ ระวังจะเผลอเป็นมือที่สาม โดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะคะ ส่วนท่านใดที่มีคู่หรือมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ชีวิตคู่ถือว่าราบรื่น เป็นที่พึ่งให้กันและกันได้ มีโอกาสได้ตัดสินใจเรื่องที่สำคัญสำคัญร่วมกันนะคะ ช่วงนี้หากท่านติดขัดมีปัญหาคู่ครองจะเป็นที่พึ่ง จะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ดีค่ะ มีงอนกันบ้างแหละ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตคู่ มีโอกาสได้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้นนะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบาย ระมัดระวังอาการเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย ระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ ระมัดระวังค่ะ ภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ โดยเฉพาะท่านใดที่แพ้อาหารแพ้อากาศ ช่วงนี้ระมัดระวังให้มากๆนะคะ ช่วงนี้ท่านมักจะมีอาการนอนไม่ค่อยหลับ หรือว่าหลับๆตื่นๆ ซึ่งเกิดจากท่านคิดเยอะคิดมากทำงานหนักพักผ่อนน้อย ส่งผลให้ร่างกายอ่อนแอ ช่วงนี้พยายามดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ อย่าประมาทเรื่องของสุขภาพเลยทีเดียวค่ะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง ช่วงนี้นะคะ หากท่านนั้นตั้งใจที่จะทำบุญ ท่านสามารถทำบุญในรูปแบบใดก็ได้ค่ะ แต่หากท่านมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญ ก็แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการบริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์ บริจาคค่าน้ำค่าไฟ และเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านนั้น การงานราบรื่น และอย่าได้มีอุปสรรคในการทำงานและการใช้ชีวิตนะคะ กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย ขอให้ทุกท่านนั้นร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ